สวัสดีมิตรรักแฟนเกษตรพอเพียงทุกท่านครับ สวนป่าเชิงดอยห่างหายกันไปพักใหญ่ๆครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคม สองห้าหกสาม ก็กลับมากันแล้วครับ วันนี้ผมจะพาไปชมแบบแปลน ที่ผมได้วางแผนไว้บนแผ่นกระดาษ เป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับผม แผนงานโคกหนองนาครับ ของสวนป่าเชิงดอยเมื่อวันที่ แปด สิงหาคม หกสาม ครับ ซึ่งผมได้เขียนแบบคร่าวๆไว้ บนแผ่นกระดาษครับผม ตามวิถีของกสิกรรมธรรมชาติครับผม แล้วก็นี่จะเป็นทางเข้าสวนนะครับ ถนนหลักจะอยู่ด้านหน้าครับ ซ้ายมือนี่จะมาจากในเมืองครับ ในเมืองพะเยา ขวามือนี่ก็จะเข้าไปหมู่บ้านครับ ห่างจากหมู่บ้านประมาณ สองสามร้อย เมตรครับผม ทางเข้าสวนเข้าไปจะเจอที่จอดรถครับ ส่วนนี้ เมื่อก่อนที่ผมจะเป็นที่ตาบอดนะครับ เข้าสวนมาได้ ปัจจุบันผมได้ซื้อทางเข้าเรียบร้อยแล้ว ในอนาคตก็ ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถครับสำหรับผู้ที่มาเยี่ยมเยียนสวนนะครับผม ก็เข้าไป จะเลี้ยวขวาขึ้นไปนะครับ ขวาขึ้นไปจะผ่านโซนของผักหวานป่าครับผักหวานป่าโซนนี้จะมีประมาณ สิบยี่สิบ กว่าต้นได้ครับผม สำหรับวงกลมใหญ่ๆนี้จะเป็นแผนในอนาคตครับ จะเป็นโคกของ ทุเรียนครับ เข้าไปก็จะไปเจอบ้านสวนที่ผมได้สร้างไว้ครับ ตอนนี้ยังมีแต่โครงสร้างหลังคา ส่วนก่อบล็อกนั้นก็ ยังไม่สำเร็จนะครับ ยังไม่เสร็จ ดีครับ ต้องรองบประมาณอีกหน่อยหนึ่ง ส่วนแผนโคกหนองนาจริงๆนั้นก็ผมจะขุดนะครับ ขุดเป็นร่อง เป็นหรือเรียกว่าคลองไส้ไก่ครับ คลองไส้ไก่ เพื่อจะเดินไปทั่วๆบริเวณพื้นที่ของสวน ทั้งหมดนะครับผม พื้นที่สวนทั้งหมดครับ จะเป็นประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ ผมจะแบ่งเป็นโซนๆนะครับผม จากทางเข้าไปในบ้านน้อยในสวนครับ โซนนี้ก็จะเป็นโซนไม้ผล ไม้ผลครับผม ไม้ผลนี้จะมี การปลูกกล้วย เป็นไม้เบิกนำครับ แล้วก็จะมีพวกหญ้าแฝกที่ปลูกไว้ล้อมรอบ ล้อมรอบต้นไม้ใหญ่ครับ เพื่อดักตะกอนดัก อินทรีย์วัตถุ และก็การใส่ปุ๋ยนะครับ เพื่อให้ต้นไม้ไว้ใช้งานใช้ประโยชน์ครับ อันนี้คลิปเรื่องหญ้าแฝกผมก็ได้ลงไว้แล้วนะครับ ส่วนโซนนี้ก็เป็นสวนผักลอยฟ้าครับ ในอนาคตจะกลับไปทำ ส่วนมาตรงนี้ก็เป็นเฮือนเพาะชำนะครับ และปุ๋ยหมัก ในอนาคตก็จะเป็นเฮือนเพาะชำและจะมีการทำปุ๋ยหมักไว้บริเวณนี้ครับ ส่วนด้านซ้ายมือครับ ซ้ายมือติดกัน พื้นที่นี้เมื่อก่อนเป็นบ่อครับ บ่อประมาณสองงาน แต่ตอนนี้ผมถมไปเรียบร้อยแล้ว เพราะว่ามันอยู่ด้านบนครับ บนพื้นที่ไม่ค่อยเก็บน้ำเท่าไหร่ พื้นที่จะ slope ลงมาครับ slope ลงมาจากตะวันออกครับ แนวนี้ตะวันออก มาฝั่งนี้ตะวันตกครับ พื้นนี้ถือ พื้นที่นี้ถือว่าต่ำสุดครับผม ส่วนบ่อใหญ่ก็จะอยู่ถัดไปครับนี่ครับ รูปแบบบ่อใหญ่ประมาณนี้ครับผม จะมีต้นจามจุรีใหญ่อยู่แถวนี้ครับ ในอนาคตก็จะมีแผนสร้างสวนเกษตรเป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยวด้วยนะครับผม ส่วนระบบน้ำหลักๆ ผมจะใช้ปั๊มนี่ครับ ปั๊มเครื่องยนต์สูบน้ำครับ สูบน้ำ หกจุดห้า แรงม้าครับผม ปรับไอ้ท่อสามนิ้วครับผม ก็ผมได้เดินไปทั่วๆบริเวณสวนแล้วนะครับ เมื่อก่อนใช้งบไปประมาณ สามหมื่น กว่าบาทครับ หลักๆก็จะใช้ในโซนของไม้ผล ผักหวานป่า และก็โซนนี้ครับ โซนนี้คือโซนใหญ่เลย จะเป็นโซนพื้นที่หนึ่งไร่สร้างรายได้ครับผม หนึ่งไร่สร้างรายได้ จะมีแบ่งเป็น สองสาม ช่วงกันนะครับผม หรือว่าแบ่งอีกโซนย่อยๆนั่นเองครับ ส่วนซ้ายมือนี่จะเป็น เป็นของอ่าโซนไผ่ครับ ไผ่ผมปลูกไว้เมื่อหลายปีมาแล้วครับ ผ่านมาก็ หกเจ็ด ปีได้แล้วครับผม ส่วนโซนตรงกลางนี้จะเป็นไม้ผลครับ ก็คือไม้ผลที่ฮิตกันในปัจจุบันครับ ส่วนผมก็ชื่นชอบผลไม้ชนิดนี้เช่นกันนะ มันก็คือนี่ครับ ไม่ค่อยชัดครับผม ภาพไม่ค่อยชัด มันก็คือจะเป็นโคกของทุเรียนครับ ทุเรียน ทุเรียนเขาบอกว่ามันชอบที่โคกครับ ที่โคก รากทุเรียนนั้นเป็นรากที่หากินตื้นๆครับ นี่ครับ ในอนาคตก็จะทำเป็นโคกไว้ปลูกทุเรียน แล้วก็จะมีระบบคลองไส้ไก่นะครับคลองไส้ไก่ก็ จะวิ่งทั่วๆครับ ทั่วบริเวณ สวนครับ นี่ครับ คือภาพรวม ภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่ครับผม ส่วนระบบน้ำที่จะกลับไปทำนั่นก็คือ ตะบันน้ำนั่นเองนะครับ คือเป็นการดึงน้ำจากในบ่อ ขึ้นไปปล่อยในพื้นที่สูงๆครับ พื้นที่พื้นที่ด้านทิศใต้นี่ก็คือจุดที่สูงสุด แล้วก็ปล่อยให้ไป ลงไปในพื้นที่ลาดเทมาทางทิศเหนือครับ ข้างล่างคือทิศเหนือทิศนี้ครับผม ปล่อยให้น้ำวิ่งไปทั่วสวนส่วนหนึ่ง จะลงไป ด้านล่างแปลงไผ่ แล้วก็ในอนาคตก็จะดึงน้ำกลับมาโดยระบบโซลาร์เซลล์ และอีกส่วนหนึ่งก็จะปล่อยให้วิ่ง ผ่านลงมาใน พื้นที่นี้ครับ พื้นที่นี้จะผมจะทำเป็นนาข้าวครับ ก็จะมีกุ้งหอยปูปลาอะไรมาปล่อยไว้ครับ นี่คือหลักๆนะครับผม ส่วนรายละเอียดต่างๆอะไรนั้นผมจะ เข้ามาแชร์กันอีกทีครับผม ก็วันนี้ทางสวนป่าเชิงดอยก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม รับชมรับฟัง ความคิดเห็น การออกแบบ พื้นที่ของสวนป่าเชิงดอยครับผม ก็ฝาก ติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ สวนป่าเชิงดอย ขอลาไปก่อนขอบคุณครับ